อะไรสิจ๊ะเอ๋พอดีเลย ตัวแลนตัวแลน ตัวแลนนั่นนี่วิ่งเร็ว โอ้ท่าทางจะหิว อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์มาดิโอ้ยตัวแลนหรือเปล่านี่ อ ขอจับหางได้ไหม โอ้มาพอดีเลยเนาะ มาสำรวจอะไรเนาะนี่เนาะ อืม เนี่ยสวัสดีเร็ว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 มาสำรวจอะไรเอ่ย <laughs> แน่ ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> เอ๊ะจับหน่อยก็ไม่ได้เนาะ โอ้โอ้สวัสดีจังเลย ปึ๊บเอ๊ะเนี่ยไป โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาเด่น เออ โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเนาะ โอ้โห เออหลายชิบหลายชิบเลยเนี่ย ไอ้ยะปั๊บปั๊บปั๊บ อย่าพลาดเชียวนะพลาดโดนเลยนะ <laughs> แน่นอนเลย เอ๊ะหวัดดีหวัดดีหวัดดี อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์เนี่ย เนี่ย มันคอยเตะตวัดหาง เนอะแน่นอนใช่ไหม นะ เออดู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 มามา นี่ อืม อืม มา เร็ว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  เงี้ยอีกอย่าง ลื่นไม่ได้เด้อ ปั๊บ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  อืม